สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Go Series ใหม่ ฉลอง ห้าสิบ ปีทอง Isuzu
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเจ้านายเคี่ยว ดื่มโออิชิแบล็คที ชาดำรสมะนาว
ความร่วมมือและความช่วยเหลือระหว่างไทยกับสหรัฐในหลาย ๆ ด้านในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา สาธารณสุข วัฒนธรรม การค้าการลงทุน หรือด้านการทหาร ล้วนแล้วแต่มีจุดเริ่มต้นมาจากมิชชันนารีอเมริกัน ที่เข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนาในประเทศไทย ตั้งแต่ก่อนที่ไทยกับสหรัฐจะสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก หมอเดวิดเอบิล คือมิชชันนารีอเมริกันคนแรกที่เดินทางมาถึงเมืองไทย หนึ่งปีก่อนที่ไทยและสหรัฐจะสถาปนาความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ สามปีหลังจากที่ไทยและสหรัฐสถาปนาความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ หมอแดนบีชบรัดเลย์หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อหมอบรัดเลย์ได้เดินทางมาถึงไทย ตลอดระยะเวลา สามสิบแปด ปีที่หมอบรัดเลย์ใช้ชีวิตอยู่ในไทยงานเผยแผ่ศาสนาซึ่งเป็นภารกิจหลักของเขาอาจกล่าวได้ว่าไม่บังเกิดผล แต่การริเริ่มกิจการอื่นๆ กลับมีบทบาทและมีอิทธิพลต่อสังคมไทยอย่างมหาศาล ในด้านการพิมพ์ หมอบรัดเลย์เป็นคนนำแท่นพิมพ์และตัวพิมพ์ภาษาไทยมาจากสิงคโปร์ จากนั้นได้ตั้งโรงพิมพ์และได้ออกหนังสือพิมพ์ไทยฉบับแรก ชื่อว่าบางกอกรีคอร์เดอร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจและเทคนิคด้านการเกษตร คมนาคม สาธารณสุข และการศึกษาแก่ด้านการทหาร เพื่อให้มีความมั่นคงพอที่จะต่อต้านการรุกราน หรือการแทรกซึมของคอมมิวนิสต์ การฝึกร่วมผสมโคบราโกระหว่างกองทัพไทยและกองทัพสหรัฐที่เริ่มขึ้นเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว นับเป็นการฝึกทางทหารร่วมกัน ที่มีทหารอเมริกันเข้าร่วมฝึกเป็นจำนวนมากที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างทั้งสองประเทศยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีการก่อตั้งโรงเรียนสอนภาษาสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าสถาบัน เอ ยู เอ การจัดตั้งทุนมูลนิธิการศึกษาไทยอเมริกัน หรือทุนฟูลไบรท์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษานานาชาติ เอ เอฟ เอส ซึ่งเริ่มแลกเปลี่ยนนักเรียนระดับมัธยมปลายระหว่างไทยกับสหรัฐ เมื่อปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยสี่ one hundred seventy-five years of relationship between any two countries is a pretty long time. As the U S ambassador to Thailand, how do you feel about that?
Well, I, I wasn't here for all one hundred seventy-five years, but it's uh, a real honor to be here for at least the one hundred seventy-fifth year. And, uh, you know, when you look back and you think eighteen thirty-three, it is a tremendously long uh, period of continuous relations. And I feel proud to be here at any moment, but especially now.
Mm-hmm. For the current Thai U S relationship, um, are there any major concerns for the U S at all, or for you as the ambassador?
I think that both Thailand and the U S are uh, very concerned with democratic development in Thailand. It's something that obviously weighs heavily on the minds of, of most Thais, and, and the United States, as a very close friend and ally of Thailand, shares that concern, and we want to work closely to support um, Thais as they move forward with democracy in, in any way possible. The other big concern that we have is growing both of our economies, to have, have trade that helps both of our nations, to have policies that help both of our nations uh, expand their economies.
If you look forward to the future, apart from trade, apart from military, apart from whatever cooperations that we already have, do you think there'll be any other types of cooperations that we can um, have together in the future?
To me, the most important area of cooperation is education. Right now, out of all the nations in the world who send students to the United States, Thailand is ranked number nine, which is pretty good. I'd like to see it move up, you know, number eight, number seven, because you know, I think to get Thai students going to the U S, learning at whatever level, high school, university, postgraduate, elementary school, or just vacation, it's really important to build that relationship, just as I would like to get more U S students coming to Thailand to learn about Thai culture, to learn uh, Thai language, because believe me, I can tell you when you're in your forties and you're studying Thai, it's a lot more difficult <laughs> than when you're in your twenties studying Thai.
และนี่คือบทสรุปสั้นๆสำหรับคืนนี้เรื่องของความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างไทยกับสหรัฐ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีสำหรับเรานี่เราประวัติเราเป็นพันปีนี่ถือว่าเป็นช่วงสั้นๆ แต่สำหรับสหรัฐประเทศที่มีอายุเพียง สองร้อย กว่าปีนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีเขาถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
เป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าเกิดเดี๋ยวมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยอะไรต่อมีอะไรจะเปลี่ยนไปจะดีขึ้นหรือเลวลงก็ตามหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปีคุณสุทธิชัยคิดว่าพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างแล้ว
พิสูจน์ได้หลายอย่างว่าประเทศหนึ่งเป็นมหาอำนาจมีอิทธิพลทั่วโลกอีกประเทศหนึ่งเป็นประเทศเล็กก็จริงแต่ว่ามีความจริงใจและต้องผ่านสิ่งที่ ทั้งสงครามทั้งสันติภาพ ทั้งความไม่แน่นอน บางครั้งสหรัฐก็เป็นมิตร บางครั้งสหรัฐก็ดูเหมือนจะลืมเรา บางครั้งเขาก็ดูเหมือนจะใหญ่จนกระทั่งเขาเอาเปรียบเราในการค้าขาย ตั้งกติกาหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้เอาหัวใจเราไปใส่ในส่วนของเขา หลายครั้งเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะต้องคบกับอีกมหาอำนาจหนึ่งเพื่อที่จะคานอำนาจของสหรัฐไหม ทั้งสิ้นทั้งปวงนี้เป็นเรื่องปกติของการเมืองระหว่างประเทศครับ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องถามท่านประธานาธิบดีบุชคนปัจจุบัน เพราะว่าอยู่มาครบสองเทอมนะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ว่าณวันยังมีความสำคัญต่อสหรัฐอเมริกา Why is Thailand still important to the United States?
Uh, common values, close friends. Um, hopefully Thailand views us as a reliable ally. We certainly view Thailand as a reliable ally. Mm-hmm. Ally. And, um, you know, it's just amazing. a hundred seventy-five years is a long time
That's right. And also has been closely relate, related in all major challenges.
to have those kind.
The Vietnam War.
Absolutely. But very much so. The Thai, the, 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 the uh, Thai people were just fabulous and always have been. And uh, it's a great country, and it's a beautiful country with a great history and tradition. And um, I'm looking forward to going again.
ก่อนจากกันวันนี้นะคะไปชมสารคดีสั้นเกี่ยวกับนโยบายพลังงานในอาเซียน เพราะว่ารัฐมนตรีในอาเซียนด้านพลังงานทุกคนนะคะเพิ่งจะมาประชุมในเมืองไทยเองค่ะ
และคืนนี้คุณวีนรัตน์กับผมลาไปก่อนนะครับ พบกันทุกคืนพฤหัสห้าทุ่มเศษๆชีพจรโลกรายสัปดาห์ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การประชุมรัฐมนตรีพลังงานอาเซียนหรือ อาเมม ครั้งที่ ยี่สิบหก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ มี สาม ประเด็นหลักที่ถูกหยิบยกมาก็คือ การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการอนุรักษ์พลังงาน การเชื่อมโยงตลาดพลังงาน และการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพในภาคขนส่งโดยประเทศไทยเสนอประเด็น การใช้ศักยภาพด้านเชื้อเพลิงชีวภาพของภูมิภาคอาเซียน ในการผลักดันให้อาเซียน เป็นศูนย์กลางการผลิต และการค้าเชื้อเพลิงชีวภาพ ทั้งแก๊สโซฮอลและไบโอดีเซล ทั้งภายในและภายนอกภูมิภาค โดยสร้างกลไกสนับสนุนเพื่อให้เกิดการลงทุน การใช้และอำนวยความสะดวกด้านโครงสร้างขั้นพื้นฐานทั้งนี้ปัจจุบันประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียเป็นผู้ส่งออกน้ำมันปาล์มรายใหญ่ของโลก ซึ่งเป็นวัตถุดิบของไบโอดีเซล และเป็นที่น่ายินดีที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นแกนนำสำหรับการจัดทำแผนปฏิบัติการความร่วมมือด้านพลังงาน ASEAN Plan of Action on Energy Cooperation สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นกลไกที่จะช่วยให้นโยบายพลังงานของไทยได้รับการสนับสนุนและผลักดันสู่ระดับภูมิภาค ส่งผลให้เกิดความร่วมมือในภูมิภาคที่สอดคล้องกับนโยบายพลังงานของประเทศ สำหรับความร่วมมือด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในภูมิภาค ซึ่งจะทำให้เกิดเป็น network ในอนาคต มีสองด้านหลักคือ การเชื่อมโยงท่อก๊าซระหว่างประเทศ ปัจจุบันมีการเชื่อมโยงท่อก๊าซอยู่แล้ว แปด โครงการ ความยาว สองพันสามร้อย กิโลเมตร โดยลำดับต่อไปจะศึกษาความคุ้มทุนของการเชื่อมโยงในภูมิภาค โดยเฉพาะแหล่งนาทูนาประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นแหล่งก๊าซขนาดใหญ่ที่สามารถต่อท่อมายังไทย และเชื่อมโยงสู่ประเทศอื่นๆได้ และความเชื่อมโยงด้านไฟฟ้า ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้ว สี่ โครงการ และยังมีแผนอีก สิบเอ็ด โครงการ อยู่ในระหว่างการพัฒนา และนี่ถือเป็นการสร้างความร่วมมือเพื่อเสริมจุดแข็ง และขจัดจุดอ่อนของแต่ละชาติสมาชิกอาเซียน ในการเผชิญหน้ากับปัญหาวิกฤตพลังงาน และนับเป็นก้าวที่สำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนต่อไป